ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับเช้านี้นะครับ เป็นวันหยุดชดเชยนะครับ เป็นวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด นะครับ ของเดือนสิงหาคม สองห้าหกแปด นะครับ ก่อนจะถึงวันแม่ของวันพรุ่งนี้นะครับ <coughs> สำหรับเช้านี้อากาศดีนะครับ มีแสงแดดลำไร เป็นช่วงที่ทุเรียนต้องการสังเคราะห์แสงนะครับ ถ้ายัง ถ้ายังไม่ได้รดน้ำรดน้ำประมาณนี้นะครับ เวลาจากสองโมงเช้าไปถึงสามโมงเช้านะครับเก้านาฬิกาจะเป็นเวลาที่พอเหมาะพอดีสำหรับทุเรียนต้นนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาจากการที่ผมปลูกไว้ตรงทางเข้าพอดีนะครับ ที่ว่าทำเป็นไม้ประดับ มีต้นนี้ค่อนข้างที่จะเจริญเติบโตได้เร็วกว่า เนื่องจากว่า เอ่อ เขาไม่เคยเป็นเชื้อรานะครับ แต่พอ สองปีนะครับ ยังไม่เคยมีแมลงนะครับ หรือว่าเป็นเพลี้ยลงนะครับ แต่วันนี้เจอนะครับ จากการสังเกตนะครับท่านสมาชิก นี่ เพลี้ยไฟนะครับ เพลี้ยจักจั่นนะครับนี่ เป็นอย่างนี้นะครับ อาการถ้าเห็นใบอย่างนี้นะครับ ไม่ได้เป็นเข็มปุ๋ยหรือว่าเกิดจากการแพ้ สารเคมีใดๆนะครับนี่ อาการจะเป็นประมาณนี้ แล้วต่อมาก็จะเป็นอาการแบบนี้นะครับ เพื่อนสมาชิกนี่ แล้วก็สังเกตดูประมาณนี้นะครับเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ เพลี้ยลงนะครับเนี่ยเพลี้ยลง เป็นเพลี้ย <coughs> เห็นไหมครับ ยอดจะเป็นหยิกๆอย่างนี้แหละนะครับเนี่ย พอเป็นเพลี้ยมันมีหลายอย่างนะครับ มีเพลี้ยไฟ เอ่อก็มีก็เป็นได้นะครับ ก็เกิดอาการเช่นนี้เช่นกันนะครับ ก็เรียกว่ายอดเป็นก้านธูปนะครับ แล้วมาเจอเพลี้ยแป้งด้วยนะครับนี่ ใบนี้ก็ร่วงเหมือนกันนะครับนี่เพลี้ยแป้ง ซึ่งตัวนี้ฉีดค่อนข้างตายยากนะครับจะดื้อยาสักนิดหนึ่งนะครับ เป็นเพลี้ยแป้ง ตายยากเพราะว่ามันเป็นขุยนะครับมันเป็นขุย นะครับ มันเป็นขุยขุยนะครับ พอเป็นขุยขุยเสร็จ ฉีดยานะครับ ถ้ายาเรา ถ้าเป็นยาที่เป็น ผมใช้ของฟิโพนิลฉีดนะครับ ไม่อยู่นะครับ ตัวนี้ไม่อยู่ แล้วก็ใช้แลมด้า ไม่อยู่นะครับ จะต้องเป็นเป็น ที่มีน้ำมันนะครับ มีออยล์นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เป็นโบโบอยู่นะครับ ข้างบนมันกินไปเรื่อยๆครับ กินไปเรื่อยๆเลยข้างบน นะครับ บางยอดก็ดี บางยอดก็ เอ่อไม่ดี <coughs> ถ้ายอดไหนที่เราฉีดพอได้มันก็จะออกอาการประมาณนี้นะครับ มันดูดกินน้ำเลี้ยงนะครับ เพื่อนสมาชิกนี่ ดูดกินน้ำเลี้ยง มันก็จะพอเราฉีดนะครับ บางตัวมันก็ตาย บางตัวมันก็หนีนะครับ แล้วใบก็ยังพอมีอยู่ <coughs> <coughs> ขออภัยครับแล้วเส้นกลางใบเนี่ยครับมันดูดกินน้ำเลี้ยงแล้วใบมันจะบิดมันจะหยิกหยิกงองอนะครับเนี่ย เนี่ย นะครับออกอาการอย่างนี้ <coughs> สิ่งที่มันเลวร้ายก็มันจะมองเห็นแบบนี้นะครับนี่ที่เป็นเสียใบ แล้วเลวร้ายที่สุดก็จะเป็นก้านธูปนะครับนี่นี่คืออาการของเพลี้ยนะครับพอมองเข้าไปลึกๆยิ่งเห็นนะครับ ใบนี้นี่มันก็กินนะครับเพลี้ยแป้งพวกนี้ นะครับถ้าเราฉีดไม่ดีฉีดเฉพาะหน้าใบอย่างเงี้ยมันไม่โดนนะครับมันไม่โดนมันต้องฉีดลักษณะเสยขึ้นนะครับ และต้องประเภทน้ำมันด้วยนะครับหรืออย่างนั้นก็ใส่สารจับใบไวออยนะครับประเภทไวออยจึงจะตายนะครับ ประมาณนี้ ในเช้านี้นะครับผมก็เลยเอาสายยางมาล้างนะครับขยี้แล้วก็ล้างนะครับ เดี๋ยวตอนเย็น คงจะฉีดซ้ำอีกนะครับเพราะว่าเว้นการฉีดมาห้าวันแล้วนะครับฉีดมาห้าวัน ก็ถ้าเอาไม่อยู่นะครับใบใหม่ๆพวกนี้เราก็จะ หายนะครับก็จะร่วงนะครับมีใบแก่บางใบก็ร่วงไปแล้วนะครับ ในส่วนหนึ่งนะครับจากการที่เราใส่ปุ๋ยที่เป็นที่ผมเคยบอกว่าถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์ก็จะเป็นยอดประมาณนี้ครับนี่ยอดประมาณนี้ปุ๋ยอินทรีย์ขยับมาเป็นเก้าสามสามนะครับก็จะเป็นหางปลาใบดาบประมาณนี้นะครับ ขยับมาถ้าชอบช่วงที่เป็นใบอ่อนนะครับก่อนจะเข้าสู่ใบเพเนี้ยให้ใส่ปุ๋ยสิบสองสามสามนะครับ เพื่อเพื่อดึงยอดนะครับเพื่อจะดึงยอดอันนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับสิบสองสามสามผมยังเป็นเก้าสามสามอยู่เป็นครั้งสุดท้ายนะครับเป็นเก้าสามสาม นะครับยังเป็นเก้าสามสามอยู่ยอดนี้เสียไปเลยนะครับฝั่งนี้ จากการที่ออกทุกยอดนะครับมันก็จะหายไป ประมาณนี้ หายไปจริงๆมันต้องเป็นเป็นเป็นพุ่มในลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่พอมีเพี้ยเข้านะครับนี่เต็มเลย อืมมันมาจากต้นฝรั่งนะครับมาจากต้นนี้ไหม ยอดใบที่เคยมีก็ร่วงหมดครับร่วงหมดเลย พอมันกินแล้วมันมัน มันหลุดนะครับมันบางทีมันก็ไหม้นะครับถ้าไม่ไหม้มันก็ร่วงนะครับมันก็หลุดไปเพราะว่าน้ำเลี้ยงมันหมดนะครับพอน้ำเลี้ยงหมดมันก็ จะกลายเป็นก้านธูปนะครับเป็นยอดไม้กวาดไปเนี่ยประมาณนี้แต่ข้างบนไม่กินนะครับข้างบนจะถึงสายไฟอยู่แล้วนะครับ <coughs> นั่นคือในเรื่องของการเฝ้าระวังนะครับตอน เช้าๆจะมาเดินดูจะมองเห็นนะครับ ย้ำสมาชิกในช่วงนี้นะครับ เอ่อเป็นฝนที่เข้าบ้างออกบ้างลินบ้างนะครับ ก่อนที่จะ ทำการรดน้ำนะครับให้ขุดดูดินสักนิดหนึ่งนะครับถ้าดินเรานะครับถ้าดินยังเปียกอยู่ก็ยังไม่ต้องนะครับ บางทีเรามองเห็นด้านหน้านะครับเรามองเห็นแต่ด้านหน้าอันนี้ยังเปียกผมเพิ่งรดไปก็เลยเปียกนะครับก็ดีที่สุดคือขุดดูนะครับขุดดูนอกทรงพุ่มอย่างนี้แหละครับนี่พอปลายใบสุดตรงไหนก็ขุดดูสักจอบหนึ่งหรือคืบหนึ่งของเรานี่แหละครับ ถ้ามันแข็งมันแห้งก็ค่อยลดแต่ถ้ายังเปียกอยู่ก็ยังยังสามารถเว้นได้นะครับอาจจะวันถึงสองวันจึงสามารถจะลดได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้าแฉะมากเกินไปก็จะทำให้รากทุเรียนนั้น อาจจะเน่าได้นะครับ แต่ถ้าถ้าเราหลังจากที่ใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยนอกทรงพุ่มอย่างนี้แหละครับ ใส่ปุ๋ยนอกทรงพุ่มบางๆก็ลดให้เปียกแฉะเลยไหลแบบนี้เลยครับไหลออกข้างนอกนี้นะครับก็ประมาณนั้นในเรื่องของการใส่ปุ๋ย ย้ำนะครับอีกครั้งหนึ่งว่าใส่ปุ๋ยเมื่อไหร่ต้องรดน้ำตามทันทีนะครับถ้าไม่ลดนะครับมันจะทำปฏิกิริยากับแสงแดดและความร้อนมันจะไปโดนบางเม็ดนะครับบางเม็ดของปุ๋ยเนี่ย นะครับมันไปค้างอยู่ที่รากนะครับรากทุเรียนมันจะอยู่นอกๆหรอกครับมันจะอยู่ที่ <coughs> มันจะอยู่ที่ตื้นๆนะครับอยู่ตื้นๆแล้วมันก็จะ ทำให้ปุ๋ยไปสัมผัสโดยตรงพอสัมผัสโดยตรงรากมันก็จะไหม้นะครับ ไม่แน่ใจตรงนี้มีหรือเปล่านี่นี่ประมาณนี้นะครับนี่ นี่นี่คือรากทุเรียนเนี่ยมันจะขาวประมาณนี้นะครับมันจะอยู่ไม่ลึกมันลอยๆอยู่ครับ มันลอยๆอยู่นี่คือสาเหตุที่ พอปุ๋ยไปสัมผัสรากตัวนี้นะครับรากพวกนี้ก็ไหม้นะครับถ้าเราลดน้ำไม่เพียงพอนะครับหรือลดน้ำไม่ถึงนะครับรากตัวนี้ก็จะไหม้ดำดำแล้วก็มีผลกระทบต่อใบนะครับ นั่นคืออีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งนะครับลดน้ำตามก็จริงแต่ว่า เขาเรียกว่าปุ๋ยเกินนะครับปุ๋ยในบริเวณนี้อาจจะมีถึงสิบเม็ดนะครับห้าเม็ดขึ้นไปห้าเม็ดขึ้นไปสิบเม็ดขึ้นไปนะครับพอถึงจะลดน้ำแรงแต่มันก็ บริเวณนี้มันเค็มจัดมันก็จะทำให้ระบบรากนี้เสียหายได้เช่นกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับนั่นคือในเรื่องของ การใส่ปุ๋ยนะครับก็พยายามอย่าให้ปุ๋ยเกินนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เพื่อนสมาชิกหรือหลายๆ YouTube บอกว่าห้ามถอนหญ้านะครับเนี่ยกรณีถ้าถอนอย่างเงี้ยมันกระทบกับรากนะครับกระทบรากนะครับเนี่ยมันกระทบรากอย่างนี้แหละมันก็จะถูกหักไปนะครับมันก็จะหักถ้ามันไม่หักนะครับมันก็จะ เขาเรียกว่าบอบช้ำนะครับ มันก็จะทำให้รากนั้นระบบรากเสียเพราะฉะนั้นพวก ได้หลายท่านที่ใส่ใจดีๆนะครับเขาจะไม่ค่อยถอนนะครับบริเวณนี้นะครับแต่ของผมนี่บางถ้าเป็นกองนี้ผมก็ถอนนะครับถอนบางทีก็ใช้จอบนะครับดายออกเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ต้องดูว่าถ้าเป็นกรณีที่เป็นหญ้าที่ที่มันรากไม่ลึกเนี่ยผมก็ใช้ถอนแต่ ก็ไม่แนะนำนะครับก็ไม่แนะนำให้ถอนหรอกครับมัน เจอรากโดยเฉพาะถ้าเป็นใบอ่อนอย่างเงี้ยนะครับรากจะเสียหายได้เร็วขึ้นนะครับ ก็ อาจจะใช้วิธีการใช้มีดหรือกรรไกรค่อยๆแซะค่อยๆ ค่อยๆตัดออกอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ผมในส่วนนี้จะไม่ฉีดยานะครับนี่รกมากเลยนะครับไม่ฉีดยา <coughs> เพราะว่าจะทำให้ดินเสียแล้วก็ไปเจออินทรีย์ ที่ว่าเป็นเป็นพวก ไส้เดือนอะไรพวกนี้มันจะตายนะครับหรือว่าเป็น เชื้อราดีเขาเรียกว่าเชื้อราดีที่ช่วยย่อยสลายเศษวัตถุนะครับอินทรีย์วัตถุพวกนี้นะครับมันก็จะตายไปส่วนมากผมจะไม่ฉีดนะครับจะไม่ฉีด ก็มีประมาณเท่านี้นะครับเดี๋ยวตอนเย็นนะครับผมจะฉีดนะครับจะเอาคอฟีนาเพอร์นะครับฉีดซ้ำอีกนะครับ คอฟีนาเพอร์ ก็จะผสมกับ <coughs> ในเรื่องของสาหร่ายนะครับ ถ้าเป็นอะมิโนนะครับเพื่อนสมาชิกบาง ถ้าเป็น ฉีดอะมิโนนะครับอะมิโนนี้จะทำให้ใบพวกนี้มันนุ่มนะครับใบมันจะนุ่มมันจะหนานั่นคือเป็นในเรื่องของอะมิโนอะมิโนคือโปรตีนนะครับมันจะทำใบใบพวกนี้หนาแล้วก็จะสะสมอาหารได้ดีแล้วก็จะใบเขียวนะครับใบมันก็มีส่วนได้นะครับอะมิโนบางบางทีเขาก็ ใส่ทางดินนะครับ ถ้าเป็นชนิดที่ฉีดก็ใช้ฉีดนะครับก็เห็นผลเร็วเช่นกันก็สามารถที่จะผสมพร้อมกับยาฆ่าแมลงยากำจัดเพลี้ยหนอนหรือแมลงได้เช่นกันประมาณนั้นนะครับนั่นคือในเรื่องของ ยาที่จะเสริมเติมให้นะครับที่นอกเหนือจากปุ๋ยทางดินสำหรับเช้านี้ก็ฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้ครับในเรื่องของการดูแลใบทุเรียนในเรื่องของเพลี้ยไฟ แล้วก็พวกหนอนต่างๆนะครับพร้อมกับการใส่ปุ๋ยแล้วก็ช่วงรอที่ฝนจะมาโชยเพื่อให้ทุเรียนนั้นเจริญงอกงามได้ดีไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ